สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำน้ำเงี้ยวเชียงราย สูตรต้นตำรับแบบง่ายมากๆ ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกแกงลงไปในกระทะ เพื่อเตรียมผัดนะคะ จริงๆพริกแกงผัดมาแล้วนะ แต่ว่าต้องการผัดซ้ำเนาะ เพื่อให้กลิ่นหอมแล้วก็ผัดกับหมูสับด้วยค่ะ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผัดผัดผัดให้หอม แล้วก็ใส่หมูสับตามลงไป ผัดกับพริกแกงให้หมูสุกนะคะ เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศตามลงไป มะเขือเทศก็คือเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ผสมกับลูกเล็กนะ จะได้มีรสชาติเปรี้ยวกับหวาน เติมถั่วเน่าป่นลงไปนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ ถ้าคนชอบเข้มข้นก็คือใส่เยอะๆได้เลย เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อให้คนง่ายนะคะ แล้วก็คนต่อให้มะเขือเทศ ค่อนข้างแบบนิ่มนิดนึงนะ เสร็จแล้วตักแบ่งน้ำพริกอ่องใส่ถ้วยไว้แยกต่างหากเอาไว้ปรุงทีหลังนะคะ กระดูกนะคะก็คือต้มในน้ำใส่รากผักชีนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้มตุ๋นให้เปื่อยประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เทพริกแกงที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อเลย กระดูกหมูนะคะ แนะนำว่าให้ต้มทิ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วค่อยเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นเนาะ จะพอตอนเตรียมเสร็จก็คือหมูก็จะนุ่มพอดีนะคะ จะทำให้หมูเปื่อยจากนั้นก็ใส่เลือดน้ำหมูลงไปนะคะ สูตรเชียงรายจะขาดไม่ได้เลยนะ เลือดน้ำหมู ใส่ไปหมดถ้วยได้เลยนะคะ จะทำให้น้ำน้ำเงี้ยวเข้มข้นมากๆ หลังจากนั้นก็ใส่ดอกงิ้วที่เตรียมไว้นะคะ ดอกงิ้วคือนำไปทำความสะอาดหลายๆครั้งหน่อยนะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จะทำให้ดอกงิ้วนิ่มขึ้น เสร็จแล้วก็ใส่เลือดไก่ก้อนตามลงไปเลยขั้นตอนนี้ก็คือให้ทุกคนลองชิมรสชาตินะคะ ว่ากลมกล่อมพอดีแบบที่เราชอบหรือยัง สามารถปรุงรสดี ผงอร่อย หรือว่าน้ำปลาได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้น้ำแบบว่าเข้มข้นนะคะ ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นมากๆก็คือตุ๋นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะ หลังจากนั้นก็คือตักเสิร์ฟ ใส่เส้นขนมจีนหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเราเลย ขั้นตอนการปรุงนะคะก็คือตักน้ำพริกอ่องที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยผักกาดดองเปรี้ยวนะคะ เป็นดองน้ำข้าวนะคะ ตัวนี้จะเปรี้ยวแบบธรรมชาติ แล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอมที่เตรียมไว้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเทียมเจียว เราปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ก็คือใส่มะนาว ใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา คือปรุงรสได้ตามใจชอบเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ